สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพามาเบิ่ง Ford หกหกหนึ่งศูนย์ครับ แต่ก่อนเคยเป็นสองเพลาครับผมรถคันนี้ อ่าเดี๋ยวผู้พาดูการทำงานครับผมผู้ดีเพิ่นมาปรับหน้าเนาะนะครับเป็นงานปรับหน้า แต่ก่อนเคยเป็นสองเพลาครับรถคันนี้ นะครับเพิ่นก็เลยมาแปลงเป็นเพลาเดียวเนาะซึ่งปัญหามันก็ เพิ่นบอกว่ามันปัญหาหลายครับรถสองเพลา เพิ่นก็เลยแปลงเป็นเพลาเดียวนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้จมเห็นว่าอยากเปลี่ยนเป็นสองเพลาคือเก่าแล้วนะครับผม ซึ่งถามว่ามันดีบ่รถเพลาเดียวมันก็ดีนะครับผมมันบ่ค่อยมีปัญหานะนะครับผม แต่ว่าเวลาฝนตกสำใดสำหนึ่งเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้นะครับมันฟรีนะครับเพราะว่ามันขับเคลื่อนแค่เพลาเดียวนะครับเพราะขับเคลื่อนแค่เพลาหลัง นะครับมันก็สู้สองเพลาบ่ได้แต่ว่าการกินน้ำมันนะครับผมมันก็ประหยัดลงกว่ารถสองเพลานะครับ เห็นไหมครับสังเกตว่าใบมีดเพิ่นจะยาวเพราะว่าตะกี้มันเป็นรถสองเพลานะครับผมเป็นรถสองเพลา ซึ่งตะกี้เนาะสมัยก่อนรถฟอร์ดมันใส่ดันปลาหลายครับ มันก็จะมีปัญหาดูนะครับเพราะเพราะว่ามันเป็นรถสองเพลาพวกกากบาท นะครับผมมันจะเป็นปัญหาดูเนาะลูกปืนนะครับแตกดู เพิ่นก็เลยแปลงเป็นเพลาเดียวครับผม เพลาเดียวก็ก็ใส่ได้ครับผมดันดินดันหยังกับแห้งคือเก่าแต่ว่าถ้าฝนตกแน่มันประเทศบ่ได้นะครับผม อันนี้ก็พอดีเพิ่นก็ไม่ไปหลายมื้อแล้วฝนตกก็เลยเศร้าไปสักพักหนึ่งนะครับ ยางหลังขอบสามสิบครับ ยางสามแข้งหลีครับ เอาดีขนาด เป็นดินเหนียวเหนียวครับ หินเหลือง เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวแรงครับวันนี้ ซึ่งรถไถฟอร์ดนะครับเพลาเดียวนี่ปัญหามันก็บ่ค่อยมีเนาะนะครับ มันมีมันก็ มันก็ซ่อมขึ้นนะครับรถพวกนี้พังก็ซ่อมขึ้น นะครับใส่มาตั้งแต่ โอ้ กี่สิบสามสิบปีครับผมรถตัวนี้เกิดมาก็เห็นรถนะครับ รถไถฟอร์ด นะครับเป็นรถเก่านำเข้าครับผมจากนอกเนาะ มาเป็นของใหม่ไทยปะนี้นะครับ ก็ใส่ตั้งแต่สมัยรถ ไถ ตัวแรกๆเลยแหละนะครับแรกๆมาเลยก็มีฟอร์ดนี่แหละครับผมก็จอห์นเดียร์เนาะตะกี้ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดครับผมเพิ่นขายออกพากันไปซื้อรถน้อยเบิดนะครับ หาเบิ่งได้ยากครับ แต่ว่าทนครับผม สำใดสำหนึ่งนี่อะไรบ่ได้ขายนะครับ <laughs> ได้ขายแต่พวกที่เป็นชุดข้างในมันนะครับผมเพราะว่าสำใดสำหนึ่งเขาเจ้าแบบลงกึ่งรถหน้านะครับรถรุ่นนี้ นี่คือการทำงานครับผมของรถเพลาเดียวแต่ว่าถามว่าดีบ่มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับกับสองเพลานะครับ แต่ว่าคันเฮาบ่ตำปลาสองเพลามันก็โอเคครับ บ่ไว้สไลด์ดินใช้ให้ธรรมดาก็บ่น่าจะมีปัญหาครับผม แต่ว่าคันไปตำปลาคือสมัยก่อนคือจังตะกี้นะครับมันก็ ธรรมดาครับเนาะรถเฮ็ดงานมันก็พังแน่นะครับประสบการณ์มันเยอะครับ แต่ว่าเห็นมันว่าเพิ่นอยากได้ มาเป็นสองเพลาคือเก่าอยู่นะครับ พวกขั้นหนานะครับมันเป็นของสองเพลาเนาะ นี่รถสองเพลา เกียร์กลางครับ แปลงกับซื้อไม้ก็หลายบาทครับผมเข้ากับ แต่เข้ากับมันแสนแล้ววะซุมื้อนี้ คันคันละโหลนะครับ คันน่ะ ผมว่าแสนน่ะบ่อยู่ครับแสนนี่ ท่านสิแปลงเนาะยาง โอ้หลายอย่างครับ พอเดียวก็โอเคครับผมว่า ปัญหาก็บ่ค่อยมีนะครับ แต่ที่มีพวกปัญหากับเรื่องพวกคาดพวก เครื่องลงพวกหยังนะครับผมพวกนี้มันฟิตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวไปชมตอนเพิ่นดันดินเนาะเดี๋ยวเพิ่นลงหางซะก่อนนะครับผม โอ้ยควร เอาเดี๋ยวไปดูการอัดดินครับ ให้หน้าให้นี่ก็ประมาณไร ไรหนึ่งนะครับผม บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีไรครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวจะอัดดินเดือนสองกล่องแล้ววะ เบิ่งครับผมพลังข้อเดียว นะครับแต่ว่า ดันนี้เนี่ยได้ได้ย่างหลายเลย โอ้ไปแล้วครับ แต่ผมบ่มั่นใจว่ารถฟอร์ดเนี่ยมันจักแรงมาเนาะ มันอาจจะแปดสิบกว่าบ่ล่ะผมว่านะครับ ดันดินในปานนี่ รถใหญ่ครับได้งานไวแนวนี้ รุ่นนี้บ่มีสกีครับถอดออก ใบมีดแข้งหลีครับ ใบมีดกลกิจผานกับกลกิจครับ หอบไปบาทเดียวก็เกือบเบิดแล้วครับดินนี่ ดิน ก็เปียกๆแนวนี้ผมก็ว่ามันก็ไรดี <laughs> มันก็ดีกว่าไรดินแห้งนะครับ บ่ไงบ่อันนี้นำ แต่คันฝนตกใส่มันเฮ็ดยากครับแนวนี้ บ่มีดับครับ บ่น้อยนะครับผมดิน ยางหลายเลย ยางไล่สามดอกครับแต่ว่าบางเจ้าเนาะบางพื้นที่มันก็ใส่ยาง อ่าไล่รถหกล้อบางเทื่อมันก็ใส่ ยางไล่อ่าแบบเป็นดอก คือของรถไถน้อยนะครับผม แต่ว่ายางเนี่ยมันแข็งครับยางไล่สามดอก เวลาจังหวะเขาเลี้ยวมันก็ ก็ดีกว่ากันนะครับ รุ่นนี้ยางไม้บ่ต้องครับยางเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว เพราะว่ายางเปอร์เซ็นต์จะแข็งกว่านะครับผมยางรอดอกไม้มันจะแข็งกว่า เหยียบต่อเหยียบดังตอนนึงมันกัดสิบ่สอดนะครับ ขันยางไม้นี่น้ำมันอ่อนครับ เสียงนี่ยางดังเลย ทนครับรถรุ่นนี้ใส่จนซัวลูกซัวหลานครับ ฟอร์ดรถในตำนานครับซุมื้อนี้ก็พอเห็นเห็นนะครับ บางพื้นที่เนาะ บางหม่องเพิ่นก็ บางหม่องก็หลายอะผมว่าเนาะพวกงานหนักๆก็ยังหลายอยู่ แต่ทางอุบลนี่ยังบ่หลายปานใดครับหันไปเล่นรถน้อยเบิดนะครับผมเพราะว่ามันใส่ในงาน หน้านะครับผม เพราะว่า มันก็บ่มีงานเบิกป่านะครับเบิกอะไรนี่เขาเจ้าก็เลยบ่ค่อย อันนี้เนาะก็พากันขายออกนะครับผม แพงซะเลยครับนี่เพลาเดียว ถ้าเป็นสองเพลานี่สิส่ำใดนะครับ อัดดินเทื่อละสองตักนี่สบายเลย ฟอร์ดนี่มันจะมีอยู่สองแบบนะครับก็มีคือ อันนี้สองแบบนี้คือหมายถึงสีนะครับมันจะมีแบบบางโคนขาวเนาะ แล้วก็ บางโคนสีน้ำเงินแนวสีเลยนะครับผม แต่ว่าตัวบางโคนขาวรถมันจะออกสีฟ้านะครับแต่ว่าตัวนี้มันออกสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเครื่องเครื่องดำนะครับผม เครื่องดำเกียร์ดำนะครับพวกนี้ อันนี้คือหมายถึงสีนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวพวกบางโคนขาว คือตัวรถเขานี่จะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับพวกเกียร์พวกเครื่องจะเป็นสีฟ้าไปเลยนะครับแต่ว่าบางคนสีขาวนะครับมันก็งามอีกคนละอย่างนะครับผมแต่แต่ผู้มัก มีหลายตัวครับสำหรับฟอร์ดเนาะ ที่บ้านที่ผมเห็นนี่ก็ ที่มันผ่านตาเนาะก็จะมีพวก อ่าหกหกหนึ่งศูนย์นะครับหกพันนะครับหกพันหก อ่า ตัวหกหกสี่ศูนย์นะครับผมเพลาเดียวหกหกสี่ศูนย์สองเพลา นะครับสำหรับที่ผ่านๆตาเนาะแต่ว่ามันก็จะมีหลายรุ่นกว่านี้อยู่ผมว่า ตัวห้าพันนี่ก็เห็นนะครับผมห้าพันฟอร์ดห้าพัน ฟอร์ดห้าพันนี่เสียงนี่ย่างแสบเลยเสียงนะครับ เสียงนี่โคตรแสบหูเลยฟอร์ดห้าพัน แล้วก็ ที่เห็นอยู่ในบ้านก็จะมี ที เอส นะครับผม ที เอส เก้าสิบ สองเพลา ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปรถไถฟอร์ดเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ไว้นะไปน้ำแน่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ